ชื่อปุ้มปุ้ยค่ะชื่อเหมือนปลากระป๋อง อ่ะมีคนอยากเห็นหนูอ่ะลูกอ๋อก็มีคนอยากเห็นหนูเนี่ยอ่ะมีคนอยากดูหนูเนี่ยลูก พี่ๆเขาอยากเห็นหนูนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆก่อน นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเลยสงบเรียบร้อย เออ เนี่ยมองเนี่ยมองไปนู่นเนี่ยมองไปหน้าจอนั่นน่ะมีคนเขาอยากเห็นหนูอ่ะลูก เออ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เออมันก็สงบเป็นนี่หว่าเออเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เอาเรียบร้อยนั่งเฉยๆก่อนเออเรียบร้อยเลย ห้ามจะโดนตีแม่จะตี รู้เรื่องไหม ต้องเรียบร้อย เป็นหมาแม่แม่ต้องเป็นลูกชายแม่ต้องเรียบร้อยนะลูก รู้ไหม ฮะ จะเรียนใช่นางจะเรียนอย่าไม่เอาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องแลบลิ้น เนี่ยแม่จะตี ตีได้ไหม ตีได้ไหม ตีตีนะ ตีได้ไหม ก็ขอตีหน่อย ได้ปะล่ะ ได้ไหม <laughs> เอใครจะตีลงเนาะใครจะตีลงรักขนาดนี้ รักขนาดนี้ใครจะตีลงเนี่ยน่ารักพี่กล้วยขอบคุณมากนะคะพี่กล้วยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะพี่กล้วยขา โลกทั้งใบของปุ้มปุ้ยคือแม่แพรรี่ เห่าเสียงดังอะสิจะนอนจะนอนก็แบบเมื่อคืนจะนอนจะนอนก็แบบหาเสียงดัง สินค้าที่ขายดูได้จากไหนที่จริงมันอีกอีกช่องนึงอ่ะพี่ ที่จริงมันเป็นอีกช่องนึง แล้วก็ไลฟ์ไม่ได้ด้วยประเด็น ประเด็นคือไลฟ์ไม่ได้ด้วยสิ โอ้คนตามครบสองแสน คนตามครบสองแสนแล้ว มองไม่ค่อยเห็น จานทำอะไรคุยเล่นค่ะเดี๋ยวไลฟ์ถึงประมาณสัก ห้าโมงครึ่งอะไรประมาณนี้มาห้าโมงครึ่งหกโมง เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเซ็นทรัล ไปซื้อครีมหน่อยครีมหมด หาก็ไม่ได้เลย เขาไม่ขายในบูธละเขาไม่ขายในช็อป งงมาก ไปวัดสันก็ไม่มีโอ้ย รูปนี้น่ารักรูปไหนอะ หน้าสดแบบนี้สวยธรรมชาติขอบคุณค่ะ หาลูกอมเจอหรือยังไม่เจอมันปิด account ไปแล้ว มันปิด account มาแล้ว มันไม่อยากให้ดิฉันคุยกับน้องต้าไง แล้วก็มามันก็มาแอปปลอมตัวมา สรุปคือน้องต้าบอกว่า น้องต้าบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่แฟน อืม โสดแล้วเหรอคะโสดแล้วค่ะ โสดสวยรวยมากนะคะ <laughs> โสดค่ะโสดสวย แล้วก็รวยมาก <laughs> จีบพี่หน่อยพี่ไม่ได้อ่อยนะจ๊ะ <laughs> ยังไม่อยากให้คบใครเลยเหรออยากให้ดิฉันควรเป็นโสดเหรออยากให้ดิฉันแบบอยู่เป็นโสดนานๆเหรอ ดิฉันก็อยากมีอะไรที่กระชุ่มกระชวยอยู่เหมือนกันนะ ทำไมพวกหล่อนมีอะไรที่กระชุ่มกระชวยได้แล้วฉันมีไม่ได้ล่ะคำถาม ทำไมต้องให้ฉันแบบแห้งเหี่ยวดิฉันก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวกินเงียบๆเหรอกินเงียบๆเหรอ กินเงียบๆแล้วกันโอเคโอเคอะต่อไปขอสถานะแบบไม่เปิดตัวนะคะ <laughs> ต่อไปจะมีจะมีสถานะแบบไม่เปิดตัวค่ะเน้นกินเงียบๆไม่เน้นเปิดตัว ต่อไปจะไม่เปิดตัวละ เออ <laughs> เรื่องที่เราเน่ะรู้กันแค่นี้ รักเธอแต่มีเขาอยู่ <laughs> เพลงของเพลงไลออนต้องมาละ เรื่องที่เราเน่ะรู้กันแค่นี้ รักเธอแต่มีเขาอยู่ <laughs> คิดยังไงกับเรื่องหมอดูไม่คิดค่ะเพราะว่าชีวิตไม่มีคำว่าดวง ชีวิตไม่มีคำว่าดวง จะไปทำไมหมอดูทำไม ไม่ต้องมาดูค่ะ เออชีวิตนี้มีแต่หมอรักษาโรคไม่มีหมอดูไม่มี อืม เป็นสะใภ้บ้านเราไหมอยู่จังหวัดอะไรล่ะคะคุณพี่อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไรอ่ะจะให้ดิฉันไปเป็นสะใภ้อ่ะขอดูก่อนนะไกลๆก็ไม่ไหวนะบางที เออหน้าสวยมากค่ะวันนี้ไม่แอปนี้ดีฟิลเตอร์นี้ดี ฟิลเตอร์นี้ดี หมอทำไงอืมแม่พักก่อน ไม่พักแล้วพักทำไม ชีวิตต้องไปต่อ พร้อม ดิฉันบอกกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าพร้อมค่ะ เอาเลยเราจะไปบอกว่าเราจะไปบอกว่ายังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผู้ชายมันก็ไม่กล้าจีบเราสิ เดี๋ยวผู้ชายมันก็ไม่จีบเราสิเราก็ต้องบอกว่าพร้อมผู้ชายมันจะได้แบบ เฮ้ยเขาเขาแบบโอเพนแล้วอะไรอย่างนี้เผื่อจะมาเอลเอลออยออย เออ เผื่อมันจะแบบมาเอลเอลไอออยเรา โอ้ยไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาหรอก ห่วงตัวเองเถอะ ก่อนจะไปห่วงพี่หนุ่มอะห่วงตัวเองเถอะไปห่วงเขาทำไม ห่วงตัวเองเถอะค่ะ ไม่ได้ปิดคุยได้ตลอด เพื่อนผมแอบชอบคุณแพรรี่ ก็ต้องเอาหน้ามาดูก่อนค่ะ รักครั้งต่อไปขอใช้นำทางนะคะ รักครั้งหน้าขอใช้ <laughs> ลูกชายแม่หล่อนะคะอืม รักครั้งต่อไป ขอใช้ นำทางนะคะ <laughs> อืม ตำรวจไม่เอาอะค่ะไม่อยากกินของหลวงไม่เอา ไม่เอาค่ะตำรวจไม่เอาค่ะเดี๋ยวโดนข้อหากินของหลวง วายแม่ อยากเป็นลูกสะใภ้แม่ไหมพี่โป๊ตก็ต้องตื่นก่อนนะคะ <laughs> พี่โป๊ตก็ต้องตื่นก่อนนะบางที <laughs> ปล่อยให้น้องเขามีอนาคตเถอะค่ะ <laughs> เจ๊เจ๊น่ารักมากวันนี้เออ ขายของกันสุดฤทธิ์ หน้าใสมากค่ะ พี่แพรรี่ขายอะไรบ้างหนูไม่หนูไม่ได้ขายใน TikTok อะสิประเด็น ไม่ไม่ได้ขายใน TikTok อะสิประเด็นมันอยู่บ้านฟ้าหมดเลย ตามหนูต้องไปตามหนูบ้านฟ้าด้วยนะไม่ใช่ตามแค่ใน TikTok กันก็ไม่ได้นะ เข้าใจเปล่าเพราะว่า ช่องทางเรามัน ช่องทางเรามันมันหลากหลายช่องทาง เราทำมาหากินหลายหลากหลายช่องทาง สสวยโสดเลือกได้ ไม่รู้อะเลือกได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้อะ ตามถึงบ้านได้เลยไหมคะ ตามมาทำไมอะ ตามทำไมตามถึงบ้านทำไมอะ ขอบคุณพี่มาเฟียนะคะตามมาทำไมพี่ตามถึงบ้านทำไม ไม่เข้าใจว่าตามถึงบ้านได้เลยไหมนี่คืออะไร ตามทำไมตามมาทำไม เปิดเปิดเหม่งดีกว่าเปิดเหม่งดีกว่าให้มันดูแบบ ตามมาทำไม ชีวิตโสดกับมีแฟนอันไหนดีกว่ากันถ้าไม่ต้องเปรียบเทียบกันหรอกชีวิตมันก็ดีหมดนั่นแหละอยู่ที่เรา ชีวิตมันดีหมดนั่นแหละ ทุกช่วงชีวิตดีดีหมดค่ะไม่มีช่วงไหนไม่ดีไปกว่ากัน เราก็มีความสุข ในทุกช่วงชีวิต ความสุขคนละรูปแบบกันเขาเรียกว่ามันเป็นความสุขคนละรูปแบบกัน นะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงชีวิตแบบไหนเราก็ควรมีชีวิตให้มันมีความสุขให้เต็มที่ แล้วเวลาเราแบบ เราแบบจะต้อง move จากอะไรเราจะได้ไม่เสียดายไงเราจะได้แบบเออเราแบบเต็มที่แล้วนะเรามีความสุขแล้วอะไรแล้วอืม ทิ้งลิงก์ให้ดูหน้าร้านหน่อยลิงก์อะไรอ่ะ ลิงก์อะไรความสุขคืออะไรความสุขคือความสบายใจค่ะ คือความสบายกายความสบายใจ อืม ความที่ไม่ต้องไปคาดคั้นหรือว่ายึดติดกับอะไรจนแบบว่ามันกลายมาเป็นแบบมันกลายมาเป็นแบบ เอ่อ เจ้านายเหนือจิตใจเรา เวลาเราไปยึดไปเกาะกับอะไรมากๆที่เราแบบ เราแบบสลัดมันไม่ได้มันก็จะกลายเป็นนายเหนือเหนือจิตใจเราแล้วมันก็จะบงการเราทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้เราเป็นทุกข์มันก็จะคาดคั้นเราทำให้เราเป็นทุกข์ ดิฉันขออนุญาตไม่เอานะคะแบบนั้น มีอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้แต่อย่าให้มันแบบ มาคาดคั้นเราทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่เอา บาย อันนี้แล้ว เนี่ยขอโทษมานี่แล้ว ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบโรซ่านะคะ เมื่อไหร่คุณแพรรี่จะไปหาอาจารย์เบียร์ รักครั้งหน้าอยากมีแฟนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าสิ ดิฉันรักเด็กดิฉันชอบเด็ก ดิฉันรักเด็ก อืม อืม อย่ารีบเป็นทุกข์นะ <laughs> ไม่ทุกข์นะคะ อันนี้ดูเหมือนอันนี้ดูเหมือนคนเป็นทุกข์เหรอคะ ดิฉันดูเหมือนคนมีความทุกข์เหรอคะ ดิฉันดูเหมือนคนมีความทุกข์เหรอ อืม นี่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานยังกินไม่หมดเสียดาย บัตเตอร์ฟลาย มันยังไม่เสีย ตอนนี้ลูกสามขวบรอแป๊บนะคะ สามขวบ อีกสิบห้าปี อีกสิบห้าปีเราก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบแปด ได้ค่ะเดี๋ยวลุงรอนะลูก เดี๋ยวลุงรอนะลูก ลูกชายพี่เถอะสิบแปดสิบเก้าแล้ว อืม พี่โป๊ตนี่ก็หลับลึกนะบางที